สวัสดีค่ะทุกคน ปป Story วันนี้นะจ๊ะ ปิ๊กก็จะชวนทุกคนนะคะ มากินเจ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็กินคู่กับผักกรอบนะจ๊ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะกินทั้งหมด สาม กล่องเลยจ้า ไปจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปต้มมาม่าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาค่ะทุกคน ปิ๊กก็ต้มเส้นมาม่ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันนะ เทมาม่าลงก่อน เลย นี่ซอสแบบดุเดือดมากเนี่ย ดำปีเผ็ดมาก มาเริ่มค่ะทุกคน เผ็ดมาก เผ็ดของจริง หืม ทุกคนดูพริกดิ แดงแบบ ตายแล้วฉัน อืม อร่อยมาก แต่เผ็ดมาก อืม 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 กินกระเจี๊ยบกัน อื้อหือ กรอบมาก มาจ้า อีกนิดนึงนะทุกคน ดูดมากขึ้น เราขอกินอีกคำสุดท้ายแล้วเราจะปิดคลิปแล้วนะทุกคน อืม อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ปิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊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 งกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบให้ปิ๊กมาทำคลิปสไตล์นี้อีกนะคะ หรือว่าอยากให้ปิ๊กกินอะไรอีกนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย